สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เมื่อวานนี้นะฮะก็ได้มีการปล่อยรายงานการประชุม FOMC นะครับหรือว่าเป็นรายงานที่บ่งบอกถึงว่าเฟดเนี่ยได้มีการประชุมอะไรไปแล้วบ้างนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งมีการคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการประชุมตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมิถุนายนเลยนะครับซึ่งพอออกมาแล้วเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์แล้วก็นักลงทุนเนี่ยก็ยังคงมองว่ามีแนวโน้มนะครับที่เฟดเองเนี่ยจะยังคงต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยอยู่นะครับเพราะว่าเฟดเองก็ได้ส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่าไอ้การที่เขาคงอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการชะลอไว้เฉยๆนะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงต่างๆแล้วก็ดูท่าทีของตลาดดูท่าทีของข้อมูลทางเศรษฐกิจก่อนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเฟดยังคงมุ่งหน้านะฮะที่จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยกลับลงสู่ระดับเป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่ายิ่งเข้าใกล้เป้าหมายอาจจะยิ่งลดยากหน่อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันขึ้นมาจากหลายๆสภาวะเลยที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ยังคงให้นักลงทุนติดตามรายงานการประชุมนะครับรวมถึงการประชุมครั้งหน้าๆนะฮะที่เฟดเนี่ยจะมีการประชุมตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้แล้วก็จะมีการตัดสินใจในการปรับอัตราดอกเบี้ยด้วยนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่าแนวโน้มเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการปรับขึ้นครั้งหน้านะครับพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยตลาดก็ได้ price in ไปเรียบร้อยนะครับก็คือราคาเนี่ย โดยเฉพาะ ยู เอส ดอลลาร์นะครับก็ได้มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็ยังคงวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะในทางเทคนิคนะครับแต่อย่างไรก็ตามราคาทองคำเองก็ได้มีการขยับปรับตัวย่อลงมาซึ่งเดี๋ยวในช่วงท้ายนี้นะครับเราจะได้มีการมาคุยกันด้วยว่า <coughs> ในทางเทคนิคเนี่ยราคาทองคำมีแนวโน้มจะวิ่งไปในทิศทางไหนบ้างนั่นเองนะครับแต่ก็ให้ทุกคนรับทราบไว้ก่อนนะนะครับว่าตอนนี้แนวโน้มที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมีมากกว่าที่จะคงอัตราดอกเบี้ยแล้วณตอนนี้นั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับตัวเลขที่เรายังคงจะต้องติดตามกันนะครับก็วันนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเราจะมุ่งเน้นไปทางฝั่งของสหรัฐเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ ช่วงหนึ่งทุ่มสิบห้านะฮะจะมีการประกาศตัวเลข เอ ดี พี Non-Farm นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับซึ่งจะประกาศจากทางเอกชนนะครับก่อนที่จะมีการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll ในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่ง เอ ดี พี Non-Farm วันนี้เนี่ยจะประกาศช่วงเวลา หนึ่งทุ่มสิบห้านะครับจะก่อนข่าวอื่นๆนะแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าตัวเลขจะออกมาแย่ลงนะครับประกอบกับตัว Initial Jobless Claim หรือว่าจำนวนคนที่ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ยที่จะออกมาในช่วงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับคาดการณ์ว่าออกมาแย่ลงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงหนึ่งทุ่มสิบห้าจนถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับให้ระมัดระวังว่าถ้าเกิดว่าออกมาเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสนะครับใช้คำว่ามีโอกาสนะที่จะอ่อนค่าลงแล้วก็ราคาทองคำรวมถึงสินทรัพย์อื่นๆที่มัน cross กันอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะขยับปรับตัวขึ้นนะครับส่วน ตัวเลขต่อมานะฮะจะออกประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้าถึงสามทุ่มนะครับก็จะเป็นดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับหรือว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคบริการนะครับรวมถึงตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตด้วยนะครับจะออกในช่วง สามทุ่มนะครับ พี เอ็ม ไอ ในเรื่องของภาคบริการนะครับคาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับส่วน พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการจากสถาบัน ไอ เอส เอ็ม เนี่ยคาดการณ์ออกมาดีขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะ ทำให้ตลาดค่อนข้างเกิดความผันผวนสักหน่อยนะครับแต่ว่าในช่วงสามทุ่มเนี่ยเรายังสามารถเทียบตัวเลขตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้คาดการณ์ออกมาว่าแย่ลงนะครับก็ต้องมาดูกันว่าตัวเลขจะออกมาในทิศทางไหนนะครับเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยเฟดก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้ ตัวเลขภาคตลาดแรงงานออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างแย่เลยนะครับทุกๆตัวเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะส่งผลให้ตัวเลข สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงได้นั่นเองนะครับก็ให้ติดตามด้วยนะข่าวจะมาทุ่มสิบห้าทุ่มครึ่งสองทุ่มสี่สิบห้าและสามทุ่มนะครับต้องบอกว่าเวลามันอาจจะไม่ตรงกันเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะวิ่งตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปก็ได้ให้ระมัดระวังความผันผวนตรงนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนน้ำมันนะจะมีการประกาศตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับตรงนี้ก็คาดการออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับก็คือติดลบน้อยลงนะก็จะยิ่งส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองครับส่วนข่าวอื่นๆนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของการที่ทางการจีนนะครับได้ประกาศนะฮะที่จะควบคุมการส่งออกโลหะ สำคัญสองตัวนะคือตัว โลหะแกลเลียมแล้วก็เจอร์เมเนียมนะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยมันเป็น ตัวที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับกับระบบอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับรวมถึงการผลิต สายสื่อสารโทรคมนาคมนะครับหรือว่าแม้กระทั่งรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ อี วี นั่นเองซึ่งมันเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีสำคัญนะครับที่ตอนนี้เนี่ยโลกของเรากำลังให้ความสำคัญแล้วก็จับตาดูอยู่นะครับเพราะว่ามันก็เหมือนกับเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีครั้งใหญ่นะครับแล้วก็จีนเองก็ต้องเรียกได้ว่ามีอิทธิพลแล้วก็มีกำลังในการผลิตโลหะเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ เป็นที่พึ่งของหลายๆประเทศนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจีนก็ได้ออกมาตรการในการควบคุมนะครับในการส่งออกว่าอาจจะไม่ได้ส่งออกเยอะเกินไปนะครับซึ่งหลายๆฝ่ายก็มองว่า มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการออกมาตรการเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยนะครับหรือว่าจีนเองนะเป็น เจ้าอิทธิพลในเรื่องของเทคโนโลยีระดับโลกนะครับแล้วก็เป็นการสกัดกั้นไม่ให้ประเทศอื่นแซงหน้าด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวอีกไม่นานนี้นะคุณเจเน็ตเยเลนก็จะต้องไปเยือนจีนละจีนก็ได้ออกมาตรการนี้ป้องกันไว้ก่อนเลยครับ โดยที่ไอ้มาตรการนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดค่าเงินของเรามากนักนะครับแต่ว่าในระยะยาวนะครับอาจจะส่งผลกับระบบเศรษฐกิจนะครับรวมถึงการผลิตเทคโนโลยีต่างๆซึ่งมันจะมีผลกับสกุลเงินที่เรากำลังเทรดในอนาคตด้วยก็ให้ติดตามประเด็นนี้กันไว้ด้วยนั่นเองนะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูราคาทองคำกันเมื่อวานนี้ก็ มีการขยับปรับตัวลดลงมานะครับจากการขึ้นไปทำไฮแล้วก็ทิ้งไซส์ไว้ที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า โดยประมาณนะครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด นะ แล้วก็ทำ low อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ราคาค่อนข้างที่จะวิ่งออกข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมขออนุญาตให้เป็นสอง scenario แล้วกันนะครับ scenario แรกถ้าเกิดว่าเรามองราคาทองคำ มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะต้องทำ pattern อะไรที่มันค่อนข้างสำคัญ แล้วก็ตอนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ วิเคราะห์เบื้องต้นว่ามีโอกาสนะที่จะทำตัวเป็น inverted head and shoulder เกิดขึ้นได้นะครับ โดยที่แนวรับสำคัญเนี่ย วันนี้ให้อยู่ สาม แนวนะครับ คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยหก นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ลงไปได้นะครับ หรือว่าทะลุ low เดิมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ลงไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะลงต่อแล้วนะครับ อันนี้ถ้าถ้าเกิดว่า สามารถกลับตัวตรง สาม แนวต้าน สาม แนวรับที่ผมบอกไปได้เนี่ย แล้วก็ยืนเหนือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งมันเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขยับปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านตัดไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับสำหรับทองคำฝั่งขาขึ้นนะครับ ส่วนฝั่งฝั่งขาลงนะ ใครอยากที่จะมอง sell นะครับ หรือว่ารอ confirm นะ ก็แนะนำว่า ให้ราคาเนี่ยนะครับหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยหก ลงไปก่อนนะครับ ถึงจะมีลุ้นได้นะครับว่าฝั่ง sell เนี่ยมีโอกาสที่จะ ขยับปรับตัวลงไปได้เยอะกว่านี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อวานนี้ก็หลุดตัว trend line ในระยะสั้นๆนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นระยะสั้นๆนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำอาจจะพักตัวเพื่อที่จะลงต่อหรือขึ้นต่อก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าในวันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐจะออกมาแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าออกมาในทิศทางที่ดีกับดอลลาร์สหรัฐ ราคาทองคำมีโอกาสที่จะขยับปรับตัวลงได้ แต่ถ้าเกิดว่าออกมาในเชิงลบนะครับ หรือว่าตัวเลขเกี่ยวกับแรงงานเนี่ยมันออกมาไม่ดีนักเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะผลักดันให้ราคาทองคำสามารถปรับตัวสูงขึ้นได้นั่นเองครับ ก็ยังไงระมัดระวังความผันผวนไว้ด้วยครับ แล้วก็ตั้ง stop loss money management ไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ก่อนการประกาศตัวเลข Non Farm Payroll กันว่า หลังจากที่ตัวเลขวันนี้ออกมาแล้วนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะไปในทิศทางไหนต่อ สำหรับวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ ขอบคุณครับ